สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาพูดถึงฮอร์โมน Estrogen กันว่าทำไมมีผลอะไรยังไงต่อการออกกำลังกาย การลดน้ำหนัก การ diet ฮอร์โมน Estrogen เนี่ยเป็นฮอร์โมนเพศที่ผลิตโดยรังไข่ในผู้หญิงนะครับ ก็มีความสำคัญในเรื่องของการควบคุมรอบเดือน รักษาสุขภาพกระดูก และก็ป้องกันโรคหัวใจ ซึ่งตรงนี้หลักๆก็สำคัญอยู่แล้ว ส่วนการขึ้นลงได้เองหรือสวิงตามธรรมชาติของฮอร์โมนที่เขาเรียกว่าฮอร์โมนสวิงเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้เองในสำหรับสุภาพสตรีตลอดชีวิตอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีผลมาจากหลายปัจจัยก็จะเป็นอายุที่มากขึ้น อาหารการกินนะครับ แล้วก็รูปแบบการใช้ชีวิตการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งตรงนี้จะมีผลทำให้ฮอร์โมน Estrogen เปลี่ยนไป ความ balance ก็จะเปลี่ยนไปด้วย สิ่งต่างๆที่เราคุมได้ในตอนนี้ก็คือ การรับประทานอาหารที่ดีมีคุณภาพนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำ รักษาน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานตาม BMI มาตรฐานที่กำหนดนะครับ การกำจัดและก็ควบคุมความเครียด ควบคุมสารคอร์ติซอลนั่นเอง การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ Deep Sleep Good Sleep เป็นต้นนะครับ พวกนี้สำคัญสำคัญหมดนะครับในวัยนี้ แล้วก็ต่อไปเป็นข้อควรหลีกเลี่ยงที่จะแนะนำให้ทราบก็คือว่าเราควรหลีกเลี่ยงอาหารพวกแปรรูป พวกนี้ก็จะมีอาหารที่เป็นอาหารที่มีไขมันแล้วก็น้ำตาลมีสารแฝงอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งจะทำให้ไปทำลายความสมดุลของฮอร์โมน Estrogen ได้สำหรับนักดื่มสายแอลกอฮอล์ดื่มอะไรต่างๆเนี่ยก็ควรควบคุมนะครับ เพราะว่าแอลกอฮอล์จะไปกระตุ้นสาร Estrogen ให้พุ่งขึ้นมาได้ ต่อไปก็คือลดการสัมผัสสารพิษจากสิ่งแวดล้อม อาจจะเป็นพวก BPA Bisphenol A นะครับที่เขาเรียกกัน แล้วก็สารทาเลตซึ่งพวกนี้จะเข้าไปทำลายระดับฮอร์โมน Estrogen ในร่างกาย ก็คือการเลียนแบบฮอร์โมนเลย แล้วก็เข้าไปทำลายความสมดุล เดี๋ยวค่อยมาแยกทำความรู้จักให้ทราบว่า BPA กับสารทาเลตนี้เป็นยังไงนะครับ อาจจะมีการทานอาหารบางอย่างเสริมเข้าไป เพื่อปรับสมดุลฮอร์โมนอาจจะเป็น DIM แล้วก็ Indole 3 Carbinate นะครับ พวกนี้เราจะทำให้ฮอร์โมน Estrogen อยู่ในภาวะสมดุลได้เช่นกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรปรึกษาแพทย์เพิ่มเติมนะครับ ถ้าใครมีอาการที่รู้ว่าตัวเองมีภาวะวูบวาบสวิงอนุนี่นั่นนะฮะก็ควรปรึกษาแพทย์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ